ครับผมกลับมาเนาะ
Happy Health วันนี้คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะเวลาไปทำงานกันเนี่ยณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยเลี้ยงดูบุตรหลานของเราเป็นอย่างมาก
อืม ครับ อืม
หลายคนที่ปล่อยบุตรหลานไว้กับจอมือถือหรือว่ามีการสังเกตพฤติกรรมว่าเอ๊ะทำไมบุตรหลานของเราเหมือนอยู่ไม่นิ่งหรือว่าจะมีบุคลิกบางอย่างที่ดื้อกว่าปกติ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ซนกว่าปกติอันนี้เข้าข่ายโรคสมาธิสั้นหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เรามีรายละเอียดมาบอกกันด้วย
อืม คือโรคสมาธิสั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าจะพูดให้ง่ายๆตามศัพท์ที่แต่ละโรงเรียนเขาใช้นะฮะเขาจะใช้คำว่าเด็กพิเศษ
อ่า
ชื่อนี้ใช้ได้เพราะว่าเขามีพัฒนาการในเรื่องของการรับรู้ที่อาจจะไม่ได้เหมือนปกติอย่างเด็กๆทั่วไปอาจจะต้องมีการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งซึ่งคุณครูเองเนี่ยเขาก็มีการฝึกอบรมกันมานะฮะเพื่อที่จะทำให้วิธีการสอนได้เข้าถึงกับเด็กกลุ่มนี้ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม อ่า ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง แต่หลายคนมักจะคิดว่าการที่ลูกมีสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากที่เขาดื้อเกินไปหรืออะไรแต่จริงๆอยากจะให้ปรับตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมันคือโรค
อืม ครับ อืม ถูกต้อง
มันคือโรคที่ต้องเข้ารับการรักษา เข้ารับการบำบัดเพื่อที่ให้เด็กคนนี้สามารถกลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดเพราะว่าอาการสมาธิสั้นคุณผู้ชมคะมันเกิดจากการหลั่งสารในสมองส่วนหน้า
ครับ อืม
หรือว่าโดพามีนค่ะ แล้วก็นอร์เอพิเนฟรินนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับในเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมควบคุมสมาธิ
ครับ
การทำงานลดน้อยลงมากกว่าปกติ
อา
โรคนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับของสติปัญญานะหลายคนบอกว่าเอายิ่งซนก็ยิ่งดีดิ
ถูกต้อง
เพราะว่าเด็กซนคือเด็กฉลาด
มันก็ไม่เสมอไปนะคุณผู้ชมในเรื่องของการรับรู้เนี่ยที่จริงเขามีแนวทางการรักษาด้วยเดี๋ยววันนี้เรามีมาฝากนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไปดู10สัญญาณเตือนกันก่อนเลย
<laughs> ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ สังเกตกันง่ายๆก่อน
วัยรุ่นก็สามารถเป็นได้นะครับหรือผู้ใหญ่ก็สามารถมีสมาธิสั้นได้เนื่องจากสารที่คุณศิวพรได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้หลั่งมาผิดปกติอ่ะเขาบอกว่าสังเกตได้ยังไงคือหนึ่งเลยวอกแวกง่ายฟังอะไรแล้วจับใจความไม่ค่อยได้เอ๊ะผมหรือเปล่า
อืม ค่ะ <laughs> คล้ายๆเหมือนจะไม่มีสมาธิ
คล้ายๆหรือเปล่าอ่ะไปต่อกันนะฮะบริหารจัดการเวลาได้ไม่ดีครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะวางแผนกันแล้วแต่เอ๊ะมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้อืม
อยู่นิ่งไม่ได้ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ชอบผัดวันประกันพรุ่งเอาไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยทำ คือมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าสิ่งที่จะทำก็จะทำให้เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อนละกัน
ครับ อืม ครับ
ค่อยทำใหม่
อืม
มีปัญหากับคนรอบข้างบ่อยๆ
ครับ
อันนี้เริ่มอันตรายขึ้นแล้ว
คือเหมือนว่าอะไรอะไรก็ขัดหูขัดตาทำนู่นทำนี่นะฮะอ่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมันก็เชื่อมโยงกับปัญหาเมื่อสักครู่นี้แน่นอนว่าจากอารมณ์ก็ส่งผลไปถึงการมีปัญหากันนะครับทำงานเสร็จไม่ทันตามเวลาที่กำหนดที่จริงเนี่ยหลายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
เหตุเขาเรียกว่าหลายๆสาเหตุขึ้นมาผมมองไปถึงโรคขี้เกียจได้แล้วนะ
ถูกต้อง
เนาะ
คล้ายๆแบบนั้นค่ะแล้วก็ทำงานผิดพลาดบ่อยหาอะไรไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่ทำหลายคนบอกว่าสมาธิสั้นคือยังไงคือเราไม่สามารถจดจ่อหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้ก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่าหาอะไรไม่เจอเพราะว่าลืมไปแล้วเอาไปไว้ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ขาดความยับยั้งชั่งใจ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไม่คิดก่อนที่จะลงมือทำโอ้อันนี้ก็อันตรายมากเช่นเดียวกัน
อ่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่คนธรรมดาทั่วไปเองก็ยังพลาดได้เอาเป็นว่าเรื่องนี้จำเป็นมากๆเบื่อง่ายนะฮะแล้วก็ไม่สามารถคอยอะไรนานๆได้บางทีแบบเขาให้นั่งคอยอะไรตรงนี้ก็รู้สึกแบบไม่อยากคอยอยากจะไปทำนู่นทำนี่นะฮะหงุดหงิดง่ายแล้วก็ขี้โมโหอันนี้คือ
อืม ค่ะ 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 อืม
สัญญาณเตือนแล้วนะฮะทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่จะเข้าข่ายสมาธิสั้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีรายละเอียดมากกว่านี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เรามีรายงานพิเศษจากกรมสุขภาพจิตมาให้คุณผู้ชมเช็คกันดูว่าตัวเราเองหรือว่าบุตรหลานของเราเข้าข่ายจะเป็นโรคสมาธิสั้นหรือไม่เป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
นี่คือคุณมีปัญหาในการโฟกัส คุณชอบทำของหาย ใจลอยระหว่างคุยกับคน แถมยังลืมกำหนดส่งงานเป็นประจำ คุณมักโดนด่าว่าไม่มีสมาธิ ไม่ตั้งใจ แต่นั่นก็ยังห่างไกลจากความเป็นจริงมาก ทั้งๆที่คุณก็พยายามจดจ่ออย่างเต็มที่ แต่พอรู้ตัวอีกที สติของคุณก็ไปอยู่ที่อื่นเฉยเลย อ๋อ น้องเป็น ADHD ครับ เอ๊ะ
Who let the dogs out?
นวล ADHD ย่อมาจาก Attention Deficit Hyperactivity Disorder ภาษาไทยเรียกว่าโรคสมาธิสั้น เป็นภาวะบกพร่องที่อธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจได้ยาก ไม่เกี่ยวกับความฉลาด จะเป็นหมอ เป็นทนาย ก็เป็นได้ทั้งนั้น ผู้ป่วย ADHD จะมีปัญหากับการโฟกัส โดยไม่ได้เกิดจากความไม่ใส่ใจของเจ้าตัว เปรียบไปก็คล้ายกับโทรศัพท์ที่รับคลื่นได้ไม่คงที่ มาบ้างไม่มาบ้าง ทำให้ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างคนทั่วไป อาการคลาสสิกในวัยเด็กคือการลุกขึ้นยืน เดินไปมารอบห้อง พูดทะลุกลางปล้องตอนไม่ได้รับอนุญาต มักจะโดนดุด่าว่าไร้มารยาทอยู่เป็นประจำ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเอาแต่ใจ แค่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เหมือนกับคนอื่นๆ พอโตมาก็จะมีปัญหากับการ organize ห้องหับไม่เรียบร้อย ตารางงานยุ่งเหยิง ผู้ป่วย ADHD จำนวนมากประสบกับความยากลำบากในการเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิต แต่ในทางกลับกัน ผู้ป่วย ADHD กลับสามารถจดจ่ออยู่กับบางเรื่องได้อย่างไม่น่าเชื่อ บางคนเล่นกีฬาเก่ง บางคนทำงานอดิเรกได้นาน แถมยังมีสมาธิสูงกว่าคนทั่วไปเสียด้วยซ้ำ สิ่งนี้มักจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวผู้ป่วยเองในภายหลัง เพราะครูก็จะตั้งคำถามว่าทำไมอีอย่างนั้นยังทำได้ แล้วเรื่องเรียนทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ คำตอบนั้นง่ายและตรงไปตรงมา ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่สนใจนะสิ เขาเลยไม่ต้องใช้ความพยายามในการโฟกัสเลย นี่คือจุดที่ผู้ป่วย ADHD แตกต่างจากคนทั่วไป คือต่อให้เป็นเรื่องที่ไม่สนใจ คนส่วนใหญ่ก็ยังสามารถบังคับตัวเองในการทำให้จบๆไปได้ ในขณะที่ผู้ป่วย ADHD กลับต้องดิ้นรนตะเกียกตะกาย เพราะเขาไม่สามารถบังคับให้คลื่นมาได้อย่างต่อเนื่อง ดูเผินๆแล้วเหมือนเป็นคนหยิบโยง ไม่เอาใจใส่ แต่จริงๆแล้วเป็นปัญหาเรื่องสมองต่างหาก ADHD สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือกลุ่มที่ขาดสมาธิ และกลุ่มที่อยู่ไม่นิ่ง หุนหันพลันแล่น หรือในกรณีพิเศษเพิ่มไข่ดาว ก็จะมีอาการทั้งสองแบบควบคู่กันเลย เกณฑ์การวินิจฉัยมีดังต่อไปนี้ ขาดความละเอียดรอบคอบ สะเพร่าจนงานผิดพลาด ขาดความตั้งใจอย่างต่อเนื่องในการทำงานหรือการเล่น ดูไม่ค่อยฟังเวลามีคนมาพูดด้วย วอกแวกเพราะสิ่งที่เข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจ ไม่ทำงานตามที่สั่ง หรือทำไม่เสร็จ ทำของหายบ่อย ชอบหลีกเลี่ยงงานที่ต้องใช้ความพยายาม ขาดการจัดระเบียบในการทำงาน หรือในกิจกรรมอื่นๆ และสุดท้ายลืมกิจวัตรประจำวันของตัวเอง ส่วนในกลุ่ม Hyperactivity ได้แก่ ยุกยิกไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่เฉย เหมือนติดเครื่องยนต์ไว้ตลอดเวลา นั่งไม่ติด ลุกเดินไปมาในห้องเรียน อยู่เงียบๆไม่ค่อยได้ ขัดจังหวะบ่อย ชอบพูดแทรก พูดโพล่งตอบโดยไม่รอฟังคำถามจนจบ พูดมากเกินไป ปีนป่าย วิ่งไปมามากเกินควร และรอคิวนานไม่ได้ หากคุณมีตั้งแต่ 6 อาการขึ้นไป นานติดต่อกันเกิน 6 เดือน คุณมีสิทธิ์เป็น ADHD โดยแสดงอาการเหล่านี้ก่อนอายุ 12 ขวบในทุกสถานที่ หากเป็นแค่ที่บ้าน แต่มาเที่ยวห้างแล้วไม่เป็นอะไร อาจจะเป็นที่เรื่องวินัยและการเลี้ยงดู คนส่วนมากมักเข้าใจว่าเด็กสมาธิสั้นจะต้องซนซนซนอย่างเดียว แต่หากพิจารณาเกณฑ์การวินิจฉัย จะเห็นว่าอาจจะเป็นแบบยุกยิกไม่อยู่นิ่ง หรือเหม่อลอยขาดสมาธิเฉยๆก็ได้ หรือจะเป็นทั้งหมดในคนเดียวก็ได้เหมือนกัน ไม่มีผู้ป่วย ADHD คนไหนที่ซ้ำกับคนอื่น บางคนรายงานว่าในหัวของเขาเหมือนมีทีวีสลับไปมาเป็นร้อยๆช่อง แต่เขาไม่ได้เป็นคนควบคุมรีโมท ความสามารถในการโฟกัสเป็นส่วนหนึ่งของ Executive Function System ทำหน้าที่วางแผน จัดลำดับความสำคัญ และประคองความทุ่มเทในการทำธุระให้เสร็จไปในแต่ละอย่าง โดยไม่หันเหความสนใจไปทางอื่น แถมยังทำหน้าที่stopper ช่วยคุณยับยั้งชั่งใจ ไม่เผลอทำอะไรไปฉับพลันทันที ignore สิ่งที่จะมาทำให้คุณไขว้เขว แต่ในสมอง ADHD สมองส่วนนี้พัฒนาช้ากว่าปกติมาก และมีสารเคมีที่ช่วยในการทำงานน้อยกว่า นี่หมายความว่าผู้ป่วย ADHD รู้ตัวดีว่าควรจะต้องทำอย่างไร แต่ Executive Function System นั้นทำงานได้ไม่ดีพอที่จะช่วยเหลือเจ้าของสมอง ซึ่งมันน่าหงุดหงิดสำหรับเจ้าตัวเอง พอๆกันกับคนรอบข้าง เฮลี่ เมลวิลอธิบายสิ่งนี้ไว้ว่า สมมุติว่าคุณเป็นประธานบริษัท สมองก็เหมือนกับเลขา ถ้าคุณกำลังติดพันกับอะไรสักอย่างอยู่ เลขาที่ดีก็จะคอยรับแขก ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็นัดเวลาให้ใหม่ ถ้าไม่สำคัญก็ไล่กลับบ้านไป ในขณะที่เลขา ADHD ไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เปิดประตูให้ทุกคนกรูเข้ามาตลอดเวลา ก็ล็อกห้องจนไม่มีใครเข้ามาได้เลย แม้จะเป็นเรื่องสำคัญแค่ไหนก็ตาม อีกหน้าที่ของ Executive Function คือการบันทึกข้อมูลชั่วคราวระหว่างที่คุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งนี้คือแรมในคอมพิวเตอร์ แต่ละคนมีพื้นที่ตรงนี้ไม่เท่ากัน แต่ชาว ADHD นั้นมักจะมีน้อยกว่าคนทั่วไป นี่เป็นสาเหตุให้ผู้ป่วยมักจะตะโกนคำตอบออกมาก่อนที่ตัวเองจะลืม หรือคุณพูดอะไรไปก็จะขอให้ทวนใหม่อีกครั้ง อาการแรมต่ำนี่ยังส่งผลให้คนไข้มีปัญหากับการทำตามลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 การจดบันทึกชั่วคราวอย่าง Post-it ก็พอจะแก้ปัญหานี้ได้ เพราะว่า stopper ไม่ดี บ่อยครั้งที่ผู้ป่วย ADHD จะเข้าโหมดเบรกไม่อยู่ทำให้โดนคนรอบข้างล้อเลียน ซึ่งนำมาสู่ปัญหาใหญ่ เพราะสมอง ADHD ไม่ได้มีปัญหาแค่การควบคุมความสนใจ แต่ยังมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ด้วย ผู้ป่วยหลายคนจึงมักจะ sensitive ใจร้อน วู่วามง่าย คล้ายกับผิวที่โดนไฟลวกแล้วยังไม่หายดี แค่โดนลมพัดนิดเดียวก็แสบร้อน คนที่ไม่เข้าใจก็จะคิดว่าโอเวอร์ แต่ ADHD ก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสีย ผู้ป่วยนั้นมีแนวโน้มที่จะทำได้ดีมากๆในเรื่องที่ตัวเองสนใจ โดยเฉพาะในทักษะที่สามารถพัฒนาไปเป็นวิชาชีพได้ ถ้าพลังนี้ถูกนำไปใช้อย่างเหมาะสม ผู้ป่วย ADHD ก็จะมีกำลังผลิตสูงมาก โดยเฉพาะในหมวดความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบ และความสงสัยใคร่รู้ การวิจัยพบว่าผู้ป่วย ADHD มีแนวโน้มที่จะก่อตั้งธุรกิจใหม่สูงกว่าคนทั่วไปถึง 3 เท่า ถือเป็น superpower เฉพาะตัว แต่นั่นหมายความว่าผู้ป่วยต้องสามารถควบคุมการโฟกัสได้ ไม่ว่าจะด้วยการบำบัดหรือการใช้ยา หรือทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน สมอง ADHD นั้นก็เหมือนกับรถแข่ง มีกำลังขับเคลื่อนมหาศาล แต่ปัญหาคือดันมีเบรกห่วยพอๆกับเบรกจักรยาน พอเอาไปวิ่งก็เลยชนเละเทะ การพบแพทย์เป็นประจำจึงเหมือนกับการเช็คผ้าเบรก คุณจะได้ควบคุมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังได้ ไอแซค อาซิมอฟ นักเขียนนิยายไซไฟในตำนานชาวอเมริกัน ก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วย ADHD เขาถ่ายทอดพลังเหลือล้นในตัวออกมาผ่านงานเขียนจำนวนมาก ในห้องทำงานของอาซิมอฟ จะมีพิมพ์ดีด7เครื่อง ใส่ต้นฉบับทั้งคอลัมน์ จดหมาย และนิยายหลายเล่มเรียงเอาไว้ ถ้าหมดสมาธิที่อันไหนก็แค่ย้ายไปเขียนต่อที่เครื่องอื่น อาซิมอฟเขียนหนังสือมากกว่า 500 เล่ม หอจดหมายเหตุรวบรวมจดหมายและไปรษณียบัตรของเขาเอาไว้มากกว่า 90,000 ฉบับ ผู้ป่วย ADHD หลายคนเคยกินยาในวัยเด็ก แต่พอโตมาก็เลิกกินไป ทั้งๆที่โรคนี้สามารถเป็นต่อได้ตลอดชีวิต และมีเพียงส่วนน้อยที่หายเองตอนอายุมากขึ้น แต่ถ้าหากรักษาอย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสสูงมากที่อาการสมาธิสั้นจะไม่รบกวนการใช้ชีวิตตอนโต แพทย์จึงมักจะแนะนำการใช้ยา การฝึกเทคนิคควบคุมเวลา และการบำบัดไปพร้อมๆกัน ยาจะช่วยให้คุณโฟกัส บล็อกสิ่งรบกวน ส่วนอุปกรณ์และเทคนิคต่างๆ จะช่วยให้คุณไม่ต้องจดจำทั้งหมดด้วยตัวเอง บ่อยครั้งที่อาการของโรค ADHD มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนิสัยของผู้ป่วย เป็นคนไม่ใส่ใจ ไม่ตั้งใจ และไม่มีความรับผิดชอบ ไม่แปลกที่คำพูดเหล่านี้จะทำให้ผู้ป่วยเสียกำลังใจ หรือที่แย่กว่านั้นก็คือเชื่อว่าตัวเองเป็นอย่างที่คนอื่นพูด เมื่อสูญเสียความนับถือในตัวเอง ก็สามารถนำไปสู่อาการวิตกกังวล และโรคซึมเศร้าได้ ADHD เป็นภาวะบกพร่องที่อธิบายยาก ไม่เกี่ยวข้องกับระดับสติปัญญา ผู้ป่วยรายหนึ่งอธิบายประสบการณ์การเป็น ADHD เอาไว้ว่า เหมือนกับคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุด โง่ที่สุด ขยันที่สุด และขี้เกียจที่สุดในห้อง ในเวลาเดียวกัน หากคนทั่วไปมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากขึ้น ผู้ป่วยก็จะสามารถมองหาหนทางในการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ไม่ต้องรู้สึกผิดในข้อจำกัด แต่โฟกัสไปที่ข้อดีของเรา ไม่ต้องอายที่เกิดมาไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ แต่หันมาชื่นชมว่าความแตกต่างหลากหลาย นั้นสามารถนำสิ่งที่ดีมาสู่โลกนี้อีกได้อย่างไรบ้าง
ครับผมและนี่ก็ถือว่าเป็นการอธิบายที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาขยายต่อเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะ อืม
ถึงวิธีการบำบัดเด็กสมาธิสั้นเผื่อคุณพ่อคุณแม่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ในตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
วิธีง่ายๆเลยนะฮะอย่าเปิดทีวีเสียงดังจนเกินไป
อืม
หรือสภาพแวดล้อมในบ้านเนี่ยต้องไม่วุ่นวายยุ่งเหยิงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าทะเลาะกันตลอดเวลา คุณพ่อคุณแม่นะฮะอยู่อีกมุมหนึ่ง
ค่ะ เออ
น้องป้านาอาก็อยู่คือเด็กมันไม่สามารถโฟกัสได้
ถูกต้องค่ะแล้วก็เสียงเหล่านี้นะคือมันเป็นปัจจัยรบกวนทำให้น้องเนี่ยขาดสมาธิได้ต่อไปนะคะหามุมสงบสำหรับเด็กเพื่อให้เกิดสมาธิในการทำการบ้านอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเวลาน้องๆเขาต้องการโฟกัสหรือทำการบ้านเนี่ยเขาต้องการมุมเงียบ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ในการที่จะทบทวนเนื้อหาบทเรียนต่างๆด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะ ฝึกฝนวินัยให้เด็กสร้างกรอบและกฎเกณฑ์นะฮะคุณผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีกรอบการเลี้ยงดูของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะรวมไปถึงนะมีการสื่อสารที่สั้นกระชับชัดเจน
อืม ค่ะ
มีความเข้าใจในพฤติกรรมของเด็กสมาธิสั้นอย่างจริงจัง แล้วก็เข้าใจจัดสภาพแวดล้อมให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ควรจับกลุ่มให้เด็กประเภทนี้เนี่ยเขาไปอยู่ด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาผิดปกติไม่เหมือนคนอื่นหรือว่ามีปมนั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลย ใช่แล้วนะครับเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมาเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับคุณผู้ชมมันสามารถบำบัดได้และหายได้ด้วยนะครับอ่ะและนี่ก็คือช่วง
ถูกต้อง
Happy Health ที่เรานำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าสรรหามาเล่าวันนี้เราจะมาดูกันสิว่ามงไซเบอร์เขามี step dance ยังไงนะฮะเขาไปได้รับรางวัลกันมาด้วยพักสักครู่พบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ อืม